10 กลยุทธ์ สร้างตัวไว ฉบับเศรษฐีโลก สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mindset ปั้นสุข Podcast ที่จะพาคุณไปสำรวจองค์ความรู้และกลยุทธ์ เพื่อยกระดับศักยภาพในตัวคุณ ในจักรวาลของการเงินมีเส้นทางสองสายที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง สายหนึ่งคือเส้นทางของคนส่วนใหญ่ที่ทำงานหนัก แลกเวลาและพลังงานเพื่อความมั่นคง แต่กลับพบว่าความมั่งคั่งยังคงเป็นภาพที่ห่างไกล แต่อีกสายหนึ่งคือเส้นทางของคนกลุ่มน้อยที่ดูเหมือนจะค้นพบรหัสลับ พวกเขาสร้างสินทรัพย์ เติบโตอย่างก้าวกระโดด และไปถึงอิสรภาพทางการเงินได้เร็วกว่าคนอื่นอย่างน่าทึ่ง ความแตกต่างนั้นไม่ได้อยู่ที่โชคชะตา แต่อยู่ที่กลยุทธ์และกรอบความคิด วันนี้เราจะทำการถอดรหัสกลยุทธ์เหล่านั้น ผ่าน 10 เทคนิคสร้างตัวไวแบบที่เศรษฐีเขาทำกัน โดยเนื้อหาในวันนี้ไม่ได้มาจากความคิดเห็นลอยๆ แต่ได้ผสานองค์ความรู้จากงานวิจัยด้านจิตวิทยา เศรษฐศาสตร์พฤติกรรม และคำคมอมตะจากบุคคลที่ประสบความสำเร็จระดับโลก เตรียมเปิดรับข้อมูลที่จะเปลี่ยนมุมมองการเงินของคุณไปตลอดกาล เพราะนี่คือแผนที่สู่ความมั่งคั่งที่พิสูจน์แล้วว่าใช้ได้ผลจริง เทคนิคที่ 1 ติดตั้งระบบปฏิบัติการความคิดมั่งมี Abundance Mindset รากฐานที่สำคัญที่สุด ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งทั้งปวง คือสิ่งที่อยู่ในความคิดของคุณค่ะ เทคนิคข้อแรกคือการเปลี่ยนจากความคิดขาดแคลน scarcity mindset สู่ความคิดมั่งมี abundance mindset ความคิดขาดแคลนมองว่าทุกอย่างมีจำกัด โอกาสมีน้อย เงินทองหายาก เมื่อเจออุปสรรค เสียงในหัวจะบอกว่าทำไม่ได้หรอก มันเสี่ยงเกินไป เราไม่มีต้นทุน ซึ่งเป็นความคิดที่ปิดประตูทุกบาน แต่ความคิดแบบมั่งมี เชื่อว่าโลกนี้เต็มไปด้วยโอกาส ความรู้ และทรัพยากรที่ไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขามองปัญหาเป็นเพียงปริศนาที่รอการแก้ไข งานวิจัยของดร. Carol Dweck จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด เรื่อง Growth Mindset ได้สนับสนุนแนวคิดนี้อย่างทรงพลังค่ะ เธอพบว่าคนที่เชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้ Growth Mindset จะกล้าเผชิญความท้าทาย เรียนรู้จากความผิดพลาด และประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่เชื่อว่าความสามารถเป็นสิ่งตายตัว Fixed Mindset ซึ่งความคิดมั่งมีก็คือ Growth Mindset ในมิติของการเงินนั่นเอง ดังที่โอปราห์วินฟรีเคยกล่าวไว้ว่า จงขอบคุณในสิ่งที่คุณมี แล้วคุณจะได้มีมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าคุณมัวแต่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ไม่มี คุณจะไม่มีวันรู้สึกว่ามีพอ Action ที่คุณทำได้ทันที ฝึกฝน The How Can I Minus Challenge ค่ะ ทุกครั้งที่สมองบอกว่า ฉันทำมันไม่ได้ ให้เปลี่ยนประโยคเป็นคำถามทรงพลังว่า ฉันจะทำอย่างไรเพื่อให้มันเป็นไปได้ การเปลี่ยนคำถามเพียงเล็กน้อย จะเปลี่ยนการทำงานของสมองจากโหมดป้องกันตัว ไปสู่โหมดค้นหาคำตอบค่ะ เทคนิคที่ 2 ทุ่มเทให้กับทักษะทำเงินสูง High Income Skills เทคนิคที่ 2 คือการเข้าใจสมการของมูลค่า เวลาของคุณมีจำกัด แต่รายได้ของคุณไม่มีเพดาน หากคุณพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า ทักษะทำเงินสูง High Income Skills ทักษะเหล่านี้คือความสามารถเฉพาะทางที่เป็นที่ต้องการของตลาดสูง และแก้ปัญหาที่มีมูลค่ามหาศาลได้ เช่น การเขียนโค้ด AI การตลาดดิจิทัลที่วัดผลได้ การเจรจาต่อรองปิดดีลมูลค่าสูง การสร้างแบรนด์บุคคล Personal Branding หรือการวิเคราะห์ข้อมูล แนวคิดเรื่องนี้สอดคล้องกับหลักการของปีเตอร์ ดรักเกอร์ บิดาแห่งการจัดการสมัยใหม่ ที่กล่าวถึง knowledge worker ว่าเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดขององค์กรในศตวรรษที่ 21 คนที่สร้างตัวได้เร็ว จะไม่เพียงแค่ทำงานหนัก แต่จะทำงานอย่างชาญฉลาด โดยการเป็น knowledge worker ในสาขาที่ทำเงินได้มากที่สุด แคล นิวพอร์ต ผู้เขียนหนังสือ Deep Work ได้กล่าวไว้ว่า ความสามารถในการทำงานที่ต้องใช้สมาธิขั้นสูง Deep Work กำลังเป็นสิ่งที่หายากขึ้นเรื่อยๆ และด้วยเหตุนี้มันจึงมีคุณค่าในระบบเศรษฐกิจของเรามากขึ้นเรื่อยๆ การพัฒนาทักษะทำเงินสูงก็คือการฝึกฝน Deep Work นั่นเอง Action ที่คุณทำได้ทันที ทำ Skill Audit หรือการสำรวจทักษะของตัวเองค่ะ list ทักษะที่คุณมี แล้วค้นหาว่าทักษะใดในตลาดตอนนี้ที่ให้ผลตอบแทนสูง จากนั้นจัดสรรเวลาวันละ 60 นาที ที่เรียกว่า Power Hour เพื่อเรียนรู้และฝึกฝนทักษะเป้าหมายนั้นอย่างจริงจัง เทคนิคที่ 3 สร้างกองทัพเครื่องผลิตเงินสด Multiple Streams of Income เศรษฐีไม่เคยพึ่งรายได้จากแหล่งเดียว นั่นคือความจริงที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว เทคนิคที่ 3 คือการสร้างแหล่งรายได้ที่หลากหลาย หรือที่เรียกว่าเครื่องผลิตเงินสดหลายๆ เครื่อง แหล่งรายได้นี้แบ่งได้เป็น 3 ประเภทหลักๆ ค่ะ รายได้เชิงรุก Active Income รายได้จากงานประจำหรือธุรกิจที่คุณต้องลงแรงทำโดยตรง รายได้เชิงรับ Passive Income รายได้ที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง โดยที่คุณไม่ต้องใช้เวลาแลกโดยตรง เช่น ค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์ รายได้จากคอร์สออนไลน์ ค่าลิขสิทธิ์หนังสืออีบุ๊กหรือรายได้จาก Affiliate Marketing รายได้จากพอร์ตการลงทุน รายได้จากสินทรัพย์ทางการเงิน เช่น เงินปันผลจากหุ้น ดอกเบี้ยจากตราสารหนี้ โทมัส ซี คอลลี ผู้เขียนหนังสือ Rich Habits ได้ทำการศึกษาชีวิตของเศรษฐีที่สร้างตัวเกือบ 5 ปี และพบข้อเท็จจริงที่น่าทึ่งว่า 65%ของเศรษฐีที่สร้างตัวเอง self-made millionaires มีแหล่งรายได้ตั้งแต่ 3 ทางขึ้นไป ก่อนที่เขาจะมีทรัพย์สินล้านเหรียญแรกเสียอีก คำกล่าวของโรเบิร์ต จี ออเลน นักลงทุนชื่อดัง สรุปแนวคิดนี้ไว้อย่างชัดเจนว่า คุณอยากมีรายได้เท่าไหร่ ไม่สำคัญเท่ากับว่าคุณมีแหล่งรายได้กี่ทาง Action ที่คุณทำได้ทันที เริ่มระดมสมองค่ะ เขียนแหล่งรายได้ที่คุณมีตอนนี้ลงในกระดาษ จากนั้นเขียนไอเดียแหล่งรายได้ที่ 2 ที่เป็นไปได้มากที่สุดสำหรับคุณ ไม่ว่ามันจะเล็กแค่ไหนก็ตาม อาจจะเป็นการเริ่มเขียนบทความเพื่อสร้างบล็อก หรือการนำของที่ไม่ใช้แล้วไปขายออนไลน์ เพื่อสร้างเมล็ดพันธุ์ของแหล่งรายได้ใหม่ เทคนิคที่ 4 บัญญัติกฎเหล็กจ่ายให้ตัวเองก่อน Pay yourself first เทคนิคที่ 4 คือการเปลี่ยนลำดับความสำคัญทางการเงินอย่างสิ้นเชิง ด้วยกฎเหล็กที่ว่าจ่ายให้ตัวเองก่อน คนส่วนใหญ่มีสมการคือ รายได้ลบรายจ่ายเท่ากับเงินออม ซึ่งผลลัพธ์สุดท้ายมักจะเข้าใกล้ศูนย์ แต่คนที่จะมั่งคั่งจะกลับสมการเป็น รายได้ลบเงินออมลงทุนเท่ากับรายจ่าย พวกเขากำหนดให้อนาคตของตัวเองเป็นบิลใบแรกที่ต้องจ่าย ทันทีที่เงินเข้า พวกเขาจะโอนเงิน 10-20%หรือมากกว่านั้นเข้าบัญชีลงทุนหรือออมทรัพย์โดยอัตโนมัติ แล้วจึงนำเงินที่เหลือมาบริหารจัดการค่าใช้จ่าย หลักการนี้คือการฝึกฝนการชะลอความสุขสบาย delayed gratification ซึ่งงานวิจัยคลาสสิกอย่าง The Marshmallow Test ของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด แสดงให้เห็นว่าเด็กที่สามารถอดทนรอเพื่อจะได้ขนมมาร์ชเมลโล่2ชิ้น แทนที่จะกิน 1 ชิ้นทันที มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตสูงกว่า ทั้งด้านการศึกษาและหน้าที่การงาน การจ่ายให้ตัวเองก่อนก็เหมือนกับการเลือกมาร์ชเมลโล่2ชิ้นในอนาคตนั่นเอง จอร์จ เอส เคลสัน จากหนังสืออมตะ The Richest Man in Babylon ได้มอบกฎทองไว้ว่า ส่วนหนึ่งของรายได้ทั้งหมดที่เจ้าหามาได้ จงเก็บไว้เป็นของเจ้าเอง Action ที่คุณทำได้ทันที เข้าแอปพลิเคชันธนาคารของคุณตอนนี้เลยค่ะ และตั้งค่าการโอนเงินอัตโนมัติ Automatic Transfer จากบัญชีเงินเดือนไปยังบัญชีเพื่อการลงทุนในวันที่เงินเดือนออกทันทีทำให้การออมเป็นการกระทำที่ไม่ต้องใช้พลังใจ แต่เป็นระบบที่ทำงานด้วยตัวเอง เทคนิคที่ 5 ใช้ศิลปะแห่งพลังทวี leverage ไม่มีใครสร้างอาณาจักรได้ด้วยตัวคนเดียวค่ะ เศรษฐีที่สร้างตัวได้เร็ว คือปรมาจารย์ในการใช้พลังทวี หรือ leverage เพื่อขยายผลจากการลงแรงของตนเอง พลังทวีมีอยู่หลายรูปแบบ แต่ที่สำคัญคือ OPM Other People's Money การใช้เงินของคนอื่น เช่น การกู้ยืมจากสถาบันการเงินเพื่อลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างผลตอบแทนสูงกว่าอัตราดอกเบี้ย OPT Other People's Time การใช้เวลาของคนอื่น เช่น การสร้างทีม การจ้างพนักงานหรือฟรีแลนซ์ เพื่อให้คุณสามารถโฟกัสกับงานที่สร้างมูลค่าสูงสุดได้ OPK Other People's Knowledge การใช้ความรู้ของคนอื่น เช่น การจ้างที่ปรึกษา การเข้าคอร์สเรียน หรือการมี mentor เพื่อย่นระยะเวลาในการเรียนรู้และลดความผิดพลาด หลักการนี้ย้อนกลับไปถึงแนวคิด Division of Labor ของอดัม สมิธที่แสดงให้เห็นว่าการแบ่งงานกันทำตามความถนัดสามารถเพิ่มผลผลิตได้อย่างมหาศาล การใช้พลังทวีก็คือการนำหลักการนี้มาปรับใช้กับการสร้างความมั่งคั่งส่วนบุคคล แอนดรูว์ คาร์เนกี อภิมหาเศรษฐีในอุตสาหกรรมเหล็ก เคยกล่าวถึงพลังของการสร้างทีมไว้ว่า ผมปรารถนาให้ป้ายหลุมศพของผมสลักไว้ว่า ณ ที่แห่งนี้คือชายผู้รู้วิธีดึงคนเก่งกว่าตนเองมาร่วมงาน Action ที่คุณทำได้ทันที เขียนรายการงานที่คุณทำในแต่ละสัปดาห์ จากนั้นวงกลมงานที่กินเวลาแต่สร้างรายได้น้อยที่สุด แล้วถามตัวเองว่า งานนี้ฉันสามารถจ้างคนอื่นทำหรือใช้เทคโนโลยีช่วยได้หรือไม่ เพื่อปลดปล่อยเวลาของคุณให้เป็นอิสระ
เทคนิคที่ 6 เป็นนักสะสมทรัพย์สิน ไม่ใช่หนี้สิน Acquire assets, not liabilities. เทคนิคที่ 6 คือความเข้าใจทางการเงินขั้นพื้นฐานที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือการแยกแยะระหว่างทรัพย์สิน asset และหนี้สิน liability นิยามที่ง่ายที่สุดจากโรเบิร์ต คิโยซากิคือ ทรัพย์สินคือทุกสิ่งที่สร้างเงินเข้ากระเป๋าคุณ ส่วนหนี้สินคือทุกสิ่งที่ดึงเงินออกจากกระเป๋าคุณ คนส่วนใหญ่มักใช้เงินเดือนเพื่อซื้อหนี้สินที่ดูเหมือนทรัพย์สิน เช่น รถยนต์หรูที่มีแต่ค่าเสื่อมและค่าบำรุง หรือบ้านที่ใหญ่เกินความจำเป็น และสร้างภาระทางการเงิน แต่คนรวยจะทุ่มเทเงินและเวลาไปกับการสะสมทรัพย์สินที่ทำงานแทนพวกเขา เช่น หุ้นปันผล อสังหาริมทรัพย์ปล่อยเช่า ธุรกิจที่สร้างกำไร หรือทรัพย์สินทางปัญญา เศรษฐีจะใช้กระแสเงินสดที่มาจากทรัพย์สินของพวกเขาไปซื้อของฟุ่มเฟือย นั่นหมายความว่าทรัพย์สินของพวกเขาเป็นคนจ่ายค่าหนี้สินเหล่านั้น ไม่ใช่ตัวเขาเอง โรเบิร์ต คิโยซากิได้กล่าวประโยคคลาสสิกไว้ว่า คนรวยซื้อทรัพย์สิน คนจนมีแต่รายจ่าย ส่วนชนชั้นกลางซื้อหนี้สินโดยคิดว่ามันคือทรัพย์สิน Action ที่คุณทำได้ทันที ทำงบดุลส่วนบุคคลแบบง่ายๆค่ะ แบ่งกระดาษเป็นสองฝั่ง ฝั่งซ้ายเขียนทรัพย์สินทั้งหมดที่คุณมี สิ่งที่สร้างเงิน และฝั่งขวาเขียนหนี้สินทั้งหมด สิ่งที่กินเงิน เป้าหมายของคุณในทุกๆเดือน คือการทำให้คอลัมน์ฝั่งซ้ายเติบโตขึ้น เทคนิคที่ 7 ลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทนสูงสุด การเรียนรู้ตลอดชีวิต การลงทุนที่ดีที่สุดไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้น แต่อยู่ในสมองของคุณเอง เทคนิคที่ 7 คือการอุทิศตนให้กับการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความรู้ที่คุณเรียนจบมา มีค่าครึ่งชีวิต half life ที่สั้นลงเรื่อยๆ สิ่งที่คุณรู้ในวันนี้อาจล้าสมัยในอีก 5 ปีข้างหน้า เศรษฐีที่สร้างตัวเองได้จึงเป็นนักเรียนรู้ตลอดกาล พวกเขาอ่านหนังสือเฉลี่ย 50 เล่มต่อปี ฟังพอดแคสต์ เข้าสัมมนา และเรียนรู้ทักษะใหม่อยู่เสมอ อัลวิน ทอฟเลอร์ นักอนาคตศาสตร์ชื่อดัง ได้กล่าวประโยคที่เฉียบคมไว้ว่า ผู้ที่ไม่รู้หนังสือในศตวรรษที่ 21 ไม่ใช่คนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แต่คือคนที่ไม่สามารถที่จะเรียนรู้ ละทิ้งความรู้เก่า และเรียนรู้ใหม่ได้ วอร์เรน บัฟเฟตต์อ่านหนังสือวันละหลายชั่วโมง และกล่าวว่า ยิ่งคุณเรียนรู้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งมีรายได้มากขึ้นเท่านั้น Action ที่คุณทำได้ทันที ใช้กฎ 5 ชั่วโมง ที่คนสำเร็จมากมายใช้กันค่ะ คือการตั้งใจจัดสรรเวลาอย่างน้อย 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือวันละ 1 ชั่วโมงในวันทำงาน ปิดการแจ้งเตือน แล้วจดจ่อกับการพัฒนาตัวเองอย่างเต็มที่ เทคนิคที่ 8 จงใจออกแบบวงสังคมของคุณ The Power of Association คุณคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด เทคนิคที่ 8 คือการตระหนักและออกแบบวงสังคมของคุณอย่างมีกลยุทธ์ งานวิจัยโดยดรนิโคลัส คริสตากิส และเจมส์ ฟาวเลอร์ แสดงให้เห็นว่าพฤติกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความสุข การสูบบุหรี่ หรือแม้กระทั่งความอ้วน สามารถแพร่กระจายผ่านเครือข่ายสังคมได้เหมือนเชื้อไวรัส และแน่นอนว่าพฤติกรรมทางการเงินก็เช่นเดียวกัน หากคุณอยู่ท่ามกลางคนที่มองโลกในแง่ร้าย และบ่นเรื่องหนี้สิน คุณจะถูกดึงลง แต่ถ้าคุณพาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางผู้ประกอบการ นักลงทุน หรือคนที่มีเป้าหมายใหญ่โต บทสนทนาจะเปลี่ยนไปเป็นเรื่องโอกาส กลยุทธ์ และการเติบโต ซึ่งจะยกระดับความคิดของคุณโดยอัตโนมัติ จิมโรน นักปรัชญาธุรกิจ ได้ทิ้งคำคมอันโด่งดังไว้ว่า อย่าเข้าร่วมกับกลุ่มคนที่ทำอะไรง่ายๆ แต่จงไปอยู่กับกลุ่มคนที่ความคาดหวังสูง และมีความต้องการที่จะสำเร็จ Action ที่คุณทำได้ทันที ทำ Social Circle Audit ค่ะ เขียนชื่อคน 5-10 คนที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ด้วยบ่อยที่สุด แล้วประเมินว่าแต่ละคนเป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ หรือผู้บั่นทอนพลังงาน จากนั้นให้เริ่มหาทางใช้เวลากับกลุ่มแรกให้มากขึ้น อาจจะเป็นการเข้าร่วมกลุ่มสัมมนา หรือนัดดื่มกาแฟกับคนที่คุณนับถือ เทคนิคที่ 9 ยึดหลักลงมือทำแบบไม่สมบูรณ์ imperfect action over perfect inaction อัมพาตที่ร้ายแรงของการสร้างตัว คืออัมพาตจากการวิเคราะห์ analysis paralysis เทคนิคที่ 9 คือการทำลายมันลงด้วยหลักการการลงมือทำแบบไม่สมบูรณ์ ดีกว่าการรอคอยความสมบูรณ์แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้น คนจำนวนมากมีแผนที่ยอดเยี่ยม แต่ไม่เคยได้เริ่ม เพราะมัวแต่รอให้ทุกอย่างพร้อม100%แต่ในโลกธุรกิจและความเป็นจริง ความพร้อม 100%ไม่มีอยู่จริง เศรษฐีและผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จ ใช้หลักการ Minimum Viable Product MVP คือการปล่อยผลิตภัณฑ์ หรือเริ่มลงมือทำตั้งแต่ยังไม่สมบูรณ์แบบ เพื่อเก็บข้อมูลจากตลาดจริง แล้วนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น หลักการทางจิตวิทยาที่เรียกว่า Zeigarnik Effect อธิบายว่าสมองของเราจะจดจำสิ่งที่ยังทำไม่เสร็จได้ดีกว่าสิ่งที่ทำเสร็จไปแล้ว การเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างแม้เพียงเล็กน้อย จะสร้างแรงตึงเครียดเชิงบวกในสมองทำให้เราอยากกลับไปทำมันให้สำเร็จ นายพลจอร์จ เอส แพตตัน ผู้นำกองทัพสหรัฐในสงครามโลกครั้งที่สองกล่าวไว้ว่า แผนที่ดีที่ลงมือทำอย่างจริงจังในตอนนี้ ดีกว่าแผนที่สมบูรณ์แบบที่จะลงมือทำในสัปดาห์หน้า Action ที่คุณทำได้ทันที ใช้กฎ 2 นาทีจากหนังสือ Atomic Habits ค่ะ หากมีเป้าหมายหรืองานอะไรที่อยากทำ ให้ย่อยมันลงมาเป็นเวอร์ชั่นที่สามารถเริ่มทำได้ภายใน 2 นาที เช่น อยากเขียนหนังสือ ให้เปลี่ยนเป็นเปิดไฟล์เอกสารแล้วเขียนหนึ่งประโยค การเริ่มต้นเล็กๆ จะสร้างโมเมนตัมที่ยิ่งใหญ่ เทคนิคที่ 10 ปกป้องสินทรัพย์หมายเลขหนึ่งของคุณ สุขภาพ Health is the ultimate asset และเทคนิคสุดท้ายที่เป็นรากฐานของทุกความสำเร็จในระยะยาว คือการปฏิบัติต่อสุขภาพของคุณในฐานะสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุด เศรษฐีที่ฉลาดที่สุด รู้ดีว่าความมั่งคั่งจะไร้ความหมายหากปราศจากสุขภาพที่ดี ร่างกายและจิตใจที่แข็งแรง คือเครื่องยนต์ที่ขับเคลื่อนทุกอย่าง ทั้งพลังงานในการทำงาน ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา และความอดทนในการเผชิญหน้ากับความเครียด งานวิจัยจำนวนมากยืนยันตรงกันว่า การออกกำลังกายสม่ำเสมอ การนอนหลับที่มีคุณภาพ และโภชนาการที่ดี ส่งผลโดยตรงต่อการทำงานของสมองส่วนหน้า prefrontal cortex ซึ่งควบคุมการตัดสินใจ การวางแผน และการควบคุมอารมณ์ การลงทุนกับสุขภาพจึงเป็นการลงทุนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการหาเงินโดยตรง องค์ทไลลามะได้ให้ทัศนะที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า สิ่งที่น่าประหลาดเกี่ยวกับมนุษย์ คือการที่เขายอมสละสุขภาพเพื่อหาเงิน แล้วก็ยอมสละเงินเพื่อฟื้นฟูสุขภาพ อย่าให้วงจรนี้เกิดขึ้นกับคุณค่ะ Action ที่คุณทำได้ทันที จัดลำดับความสำคัญของ 3 เสาหลักแห่งสุขภาพค่ะ คือการนอน การกิน และการเคลื่อนไหว ในแต่ละสัปดาห์ให้ถามตัวเองว่า คุณได้ให้ความสำคัญกับ 3 สิ่งนี้เพียงพอแล้วหรือยัง การจัดตารางเวลาสำหรับการออกกำลังกาย และการนอนก็สำคัญไม่แพ้การจัดตารางประชุมธุรกิจ สรุปและส่งท้าย และนั่นคือ 10 กลยุทธ์ที่ถอดรหัสจากแนวทางปฏิบัติของเศรษฐีทั่วโลก 1. ทบทวนอีกครั้งอย่างรวดเร็วค่ะ 2. ติดตั้งความคิดแบบมั่งคั่ง 3. ทุ่มเทให้ทักษะทำเงินสูง 4. สร้างกองทัพรายได้หลายทาง 5. จ่ายให้ตัวเองก่อนเสมอ 6. ใช้ศิลปะแห่งพลังทวี 7. เป็นนักสะสมทรัพย์สิน 8. อุทิศตนเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต 9. จงใจออกแบบวงสังคม และปกป้องสุขภาพซึ่งเป็นสินทรัพย์อันดับหนึ่ง จะเห็นได้ว่าการสร้างความมั่งคั่งที่รวดเร็วและยั่งยืน ไม่ใช่เรื่องของทางลัดหรือโชคช่วย แต่เป็นผลลัพธ์ของการวางกลยุทธ์ที่เฉียบขาด การมีวินัยในการลงมือทำและการสร้างกรอบคิดที่ถูกต้อง Call to action and closing การฟังเพียงอย่างเดียวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้ แต่การลงมือทำเพียงหนึ่งข้อ สามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เราจึงขอท้าทายคุณผู้ฟังทุกท่าน เลือกกลยุทธ์มาเพียงหนึ่งข้อ ที่คุณจะเริ่มทำภายใน 24 ชั่วโมงนี้ แล้วคอมเมนต์บอกเราใต้พอดแคสต์นี้ เพื่อเป็นการประกาศเจตจำนงของคุณ หากเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ โปรดกดติดตามช่องชื่อรายการของคุณ และแบ่งปัน episode นี้ให้กับคนที่คุณปรารถนาให้เขาเติบโตไปพร้อมกับคุณ ขอขอบคุณที่ร่วมเดินทางถอดรหัสความมั่งคั่งกับเราในวันนี้ ขอให้ทุกท่านนำความรู้นี้ไปสร้างอนาคตทางการเงินที่แข็งแกร่ง และเป็นอิสระในแบบของตัวเองสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ